ถามถึงธุรกิจหน่อยครับตอนนี้เป็นไงบ้าง
อ่าเป็นไงคะ All about skin
ครับ ก็ดีครับเรื่อยๆครับก็เอ่อแฟนๆก็คนที่ใช้เนี่ยก็มาแบบมามาบอกว่าเอ้ยมันใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเราก็ดีใจดีใจที่เป็นอย่างนั้นก็ค่อยเป็นค่อยๆไปครับ
จะมีเพิ่มเติมอะไรอีกไหมคะ ตอนนี้มีแค่สองขวดเอง
ยังครับยังรอรอรอปันปันกลับมาก่อนแล้วกันครับใช่ครับ
จะกลับมาแล้วอีกเดือนนึงปะ
ครับใช่ครับ
เออ
แต่ก็ยังช่วยโปรโมทอยู่ตลอดเนาะ
ใช่ครับก็ก็โปรโมทไปเรื่อยๆครับผม
หลายๆคนมองว่าแบบช่วยกันทำมาหากินแบบเราก็แบบโพสต์
อะไรอย่างงี้
ธุรกิจครอบคู่รักตัวอย่าง
รูปคู่โปรโมทตลอด
<chuckles> ครับก็จริงๆมันมันก็เป็นถ่ายเก็บไว้เรื่อยๆอะเนาะแล้วเราก็จริงๆถ่ายเก็บไว้แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมาทีละทีละเซตทีละเซตอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วคู่เราตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
แสดง
อะไรนะครับ
คู่เราตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อืมต่างคนต่างเรียนครับผมก็ฝึกงานอะไรเงี้ยครับน้องก็เปิดเทอมแล้วก็ก็เป็นปีหนึ่งก็เป็นแบบปรับตัวเนาะแล้วก็เป็นสังคมใหม่ๆอะไรเงี้ยครับส่วนเราก็ฝึกงานครับไม่ค่อยได้ไปมหาลัยเท่าไหร่ครับ
ห่วงเขาบ้างไหมคะเข้าปีหนึ่ง
อืมอ๋อไม่ห่วงนะคือเขาเป็นคนที่แบบร่าเริงอะไรอยู่แล้วแล้วก็เชื่อแล้วก็มีกลุ่มเพื่อนใหญ่โตอะไรเงี้ยครับก็ดีใจที่ที่เขาแบบ happy กับสังคม
อย่างนี้จะมีหนุ่มๆมารุมจีบน้องไหมคะ
อ่า
อืม
เรากลัวไหมเรากลัว
กลัวไหม
อืมเท่าเท่าที่รู้ไม่มีนะครับใช่ครับ
แสดงว่าเราเช็คแล้ว
แสดงว่าเช็คแน่
ไม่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 เท่าที่ทราบมา
มีแบบตามสืบอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นครับ
อ่า
แต่ก็คือก็มีอาจจะมีเพื่อนๆพูดบ้างอะไรบ้าง
อืมก็ก็มีเพื่อนๆเห็นอะไรเงี้ยก็มีถามถามเล็กๆน้อยๆอะไรครับ
ๆโอ้ให้เพื่อนๆคอยส่อง
เรามีฝากฝังไว้กับเพื่อนบ้างไหมคะ
จริงๆก็ก็มีบ้างแบบถามว่าเป็นไงเป็นไงอะไรเงี้ยครับใช่
ว่าให้ดูแลอะไรอย่างเงี้ย
เรามีห้ามน้องไหมว่าแบบห้ามคบเพื่อนผู้ชายเลยนะหรือว่า
โอ้ยโอ้ยไม่ครับไม่ครับก็ไม่ปิดกั้นขนาดนั้นครับเพราะว่าผมก็มีเพื่อนผู้หญิงที่คือจริงๆมันมันเป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ยที่ต้องมีอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ไม่ได้ฝากใครช่วยเป็นหูเป็นตาหรือว่าคอยดูดูให้
ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นครับเจอก็ถามบ้างอะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าเช็คเช็คมากนิดนิดหน่อยหน่อย
เป็น
อย่าเรียกว่าเช็คเลยก็แบบถามถามความเป็นไปอะเนาะใช่ครับ
เออ จริงๆแล้วเราหรือเขาที่แบบขี้หึงมากกว่ากันที่แบบขี้หวงขี้
เอ่อมันมีมันไม่มี
แล้วแต่สถานการณ์
แถบวัดอะเนาะใช่แล้วแต่แล้วแต่สถานการณ์ครับ
และส่วนใหญ่ใครจะหึงใครมากกว่า
คอยเช็คอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมที่ไม่มันก็ปกติอะเนาะธรรมชาติก็ต้องมีบ้างมีบ้างครับใช่
ใครถึงแรงกว่ากันนะคะ
อืมเออเรียกว่าเป็นห่วงเป็นใยกันดีกว่าครับใช่ครับ
เคยแบบทะเลาะกันแรงๆบ้างไหมครับแบบ
มันเป็นปกติของของแบบเออเวลาเราคุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีมีไม่ไม่ตรงกันไม่เข้าใจกันอยู่แล้วครับก็ก็มีบ้างครับ
happy ดี
ตอนนี้ก็ happy ดีเนาะรับเรื่นดี
ๆให้ดี
ครับ happy ดีฮะ <chuckles> ใช่ครับ
เดี๋ยวพอปันปันกลับมาเตรียมมีลูกคู่เซตใหญ่เลยไหมคะ
ผมไม่ขนาดนั้นครับผมใช่ครับไม่ขนาดนั้น
เตรียมแผนสวีทกันหรือยัง
ไม่ไม่ได้คิดไม่ได้คิดอะไรครับใช่